ครูบาชายครูบาทุยหลวงตาแม่ชีเจิ้น เนาะ มันก็รู้สึกตื่นตื่นเต้นนิดนึง อืม ปกติก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเนี่ยเนี่ย ชีจันก็โทรตามอีก <laughs> สาว่าจะปิดเครื่องนอนแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืม ดีใจโอ้รอดแล้ววันนี้ รอดตายไปอีกวันหนึ่งความรู้สึก อืมเป็นอย่างนั้น อืม แล้วก็เอ๊ะจะพูดอะไรดี จะ เริ่มต้นยังไงเนาะ <coughs> วันนี้ หมู่คณะเราก็มา มามามาดูการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายของ หลวงพ่อหลวงพ่อชื่ออะไรนะสุ สุวิชัยเนาะ อืมท่านก็แสดงธรรมให้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็พิจารณา <coughs> ให้เป็นธรรมว่าเออเป็นการเจริญมรณานุสติ การระลึกถึงความตายนั่นแหละไม่รู้ มันจะมาเวลาไหนเนาะ ขณะ นั่ง ฉันข้าวอยู่กับหมู่คณะดีๆเมื่อเช้าครูบาก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็กำลังนั่งฉันข้าวอยู่ก็มีครูบาองค์หนึ่ง เป็นครูบา ครูบากำนันนะเรียกครูบาเรียกหลวงพ่อครูบากำนัน ท่านลุกลุกขึ้นพรวดพลาดขึ้นเอา เราก็มองไปเอ๊ะพระมีเรื่องกันหรือเปล่าวะเนาะ ในความรู้สึกเราตอนแรกเนาะเอ๊ะพระปกติก็ไม่เห็นจะ รีบลุกขนาดนั้นเออเราก็สังเกตผิดสังเกตนึกว่าแกโมโหใครหรือเปล่าจะ เดินไปเตะใครหรือเปล่าเนาะ ครูบาก็คิดไปอย่างนั้นเด้อเออสักพักก็เห็นกับ ไปพยุงหลวงพ่อ สุวิชัย ท่านก็ นั่งฟุบอยู่มั้ง ครูบาก็มองไปอยู่ก็เห็นพากัน ชุลมุนกันอยู่เนาะ ก็เห็นพี่ศรีโทรหา โทรหา คมกู้ภัยเนาะให้รีบมาหน่อย ไอ้คมกู้ภัยก็ถามว่าใครเป็นอะไรพี่ศรีก็เออมึงมาเออใครไม่ต้องถามก็มา <laughs> ก็รีบมาเออ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุท่านเป็นอะไรเนาะก็อาจ มัน ช่วงที่กำลังฉันข้าวอยู่เนาะ ครูบาก็ไม่เดินไปดูหรอกเห็นแต่เขา หามขึ้นรถไปแล้ว ก็ มาแจ้งข่าวอีกทีนึงว่าท่านท่านเสียแล้ว เราก็เอ้าทำไมอยู่ดี ปุ๊บปั๊บท่านก็ไปแล้ว เออ เพิ่งเห็นกันอยู่เมื่อวานเมื่อเช้าก็เดินบิณฑบาตด้วยกันอยู่เนาะ นั่นแหละ เออ บางทีเอ่อ ถ้าเราไม่เจอกับตัวเองหรือว่า สิ่งของบุคคลที่เรารักอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้รู้สึกหรอกว่าเออมัน การพัดพรากเสียของที่ตัวเองรักน่ะมันมันรู้สึกอย่างไรเนาะ คนเรา บาง ครูบาว่ามันต้องเจอกันทุกคนแหละ มันจะช้าหรือเร็วเนาะ เออ อย่าง อย่างวันนี้แหละ หลวงตาสุวิชัยท่านก็เป็นพระอาคันตุกะมาจากที่อื่นมั้งใช่ไหม เออท่านมาอยู่กับเราได้ปีสองปีหรือว่าสามปีแล้วมั้ง เออท่านฮะ เออสองปี ครูบาก็เออเห็นท่าน ไม่ค่อยเอ่อวุ่นวายสุงสิงกับใครเอ่อเรื่องการ ปฏิบัติภาวนาของท่านน่าจะทำมาตั้งแต่ท่านท่านเป็นโยมเป็นฆราวาสแล้วแหละ <coughs> ตามที่ที่ดูตามที่ในในในคลิปที่เขาสัมภาษณ์ท่านนะ ถือว่าโอเออโอเคท่านท่านเก่งนะเออท่านปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นโยม ครูบาก็ยอมรับนะ ยิ่งยิ่งฟังที่ท่านพูดในคลิปเนี่ยโอ้ท่านพูดเรื่อง อ่าลม การเข้าไปเห็นลมเอ่อ เห็นตั้งแต่การ ไม่ยึดลมท่านก็พูดไป เออเราก็โอ้เราว่าแสดงว่าท่านนี่ภาวนามาไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะหลวงพ่อสุวิชัยนี่ ก็ครูบาก็ไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับท่านหรอกอืม ก็เจอกันแค่ผ่านๆเนาะ อ่าส่วนมากก็จะมีที่เห็นก็มีครูบาสันพวก ครูบาโกครูบาอะไรที่เอ่อที่เอ่อไปคุยกันสนทนาธรรมกันอยู่เรื่อยเนาะ ก็ถือว่าดี ท่านท่านไม่ได้มาวุ่นวายกับใคร นะ ถือว่าท่านเป็น พระที่ที่งาม ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง เออครูบาก็ ให้ความเคารพนับถือนะถือว่าท่านเกิดก่อน ประสบการณ์ทางโลกท่านก็เยอะนะได้ข่าวว่าท่านเรียนจบอะไร ใครรู้ไหม เรียนจบ ปริญญาเอกหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นด็อกเตอร์เป็นครูอะไรหรือเปล่าฮะ
เห็นว่าเป็นด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์ด้วยว่า โอ้ใครจะไปเรียนจบสูงขนาดนั้นครูบาไม่มีปัญญาหรอกเนาะ เรียนจบแค่ม หกก็เกือบตายแล้ว เรียนก็เรียนไม่จบนะจบทีหลังเพื่อนอีกนะครูบานี่เกเร นิสัย สันดานไม่ดีด้วย <laughs> กินเหล้าเมายาอยู่ข้างนอกเนาะ ดีนะที่ กลับตัวกลับใจเลิกสิ่งของพวกนั้นได้ ก็เลยมาบวช เรื่องการเจริญภาวนาก็การ เจริญมรณานุสติก็เป็น หนึ่งในกรรมฐานสี่สิบกองนะคือการระลึกถึงความตาย เนาะ เจริญให้มากก็มีประโยชน์เนาะ คือไม่ให้เราไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราลึกถึงความตายแล้วมันไม่อยากได้อะไรหรอกอยากวาง เฮ้ยมีใครไม่กลัวตายบ้างในนี้ไม่ชียกมือดิ <laughs> เหรอ เฮ้ยใครใครยกมือเมื่อกี้เนี่ยแหมวิว เออ ไม่แน่หรอกอาจจะกลัวตายวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่กลัวก็ได้ใครไม่กลัววันนี้ก็พรุ่งนี้อาจจะกลัวก็ได้เนาะมันไม่แน่นอนหรอกความรู้สึกนะ มันตัดสินกันไม่ได้หรอกเอาที่ปัจจุบันดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็เจริญสติรู้สึกตัวบ่อยๆเนาะ <coughs> เราอยู่ด้วยกัน มันก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะไม่ว่าเรื่องกระทบภายในภายนอก คำพูดคำจาเนาะบางทีเห็นหน้ากันก็ไม่ชอบหน้ากันแล้ว ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมีไหม นะคงไม่มีหรอกเนาะ <laughs> เออ อย่างหลวงตาท่านก็ สร้างวัดมา ครูบาก็อยู่กับหลวงตามา ปีนี้ปี เข้าปีที่เก้า เข้าปีที่เก้าพรรษาสิบเข้าพรรษาสิบนะ แต่อยู่พระมีแค่ สามสี่รูปไม่เกินนี้ตอนอยู่สำนักสงฆ์ห้วยหลวง แม่ชีไม่มีนะ หลวงตาไม่รับแม่ชีหลวงตาไม่ชอบแม่ชีหลวงตาว่าแม่ชีข่มเหงพระ ท่านเลยไม่ไม่ให้ไม่เอาแม่ชีก็มีแต่แม่ขาวก็มีโยมพิงมาหรือเปล่าแม่ชีพิง นั่นแหละมีแม่ชีคนเดียวเออแม่แม่ขาวคนเดียวปีนั้นอ่ะพรรษาแรก มีพระอยู่สี่รูป รวมอาจารย์วงเทพแล้วก็พระอาจารย์หมูพระอาจารย์หมูนี่จะพรรษาเยอะกว่าเพื่อนตอนนั้นอ่ะพรรษาแรกครูบามาบวชใหม่ๆอืม ท่านก็ไม่ค่อยพูดหรอก พระอาจารย์หมู ตอนนี้ท่านไปอยู่ที่อำเภอปากช่อง อืม ก็ส่วนหลวงตาวงเทพก็ไปอยู่วัดป่าภูผาพึ่งก็เหลือแต่ครูบา คนเดียวที่อยู่กับหลวงตามายังไม่ไปไหน ยังไม่ไปไหนสักทีเลยนะ ตั้งเก้าปีแล้ว ยังไม่เคยขอหลวงตาออกไปข้างนอกเลย อืมนอกจากหลวงตาจะสั่งถ้าหลวงตาไม่สั่งครูบาไม่ไปนะ อืมสั่งก็ไปบางทีก็ขัดคำสั่งเหมือนกัน <laughs> เอา อยู่กับท่านมาเก้าปีแล้ว อยู่วัดวัดป่าห้วยหลวง <coughs> สองปี ค่อยขึ้นมา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าเอารับรวดรัดตัดตอนเลย วันที่ขึ้นมาวันแรกวันที่สิบเอ็ดเอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหลวงตาขึ้นมากับครูบา หลวงตาก็รับวัด รับวัดเสร็จเจ้าอาวาสองค์เก่าท่านก็ขับรถออกจากวัดไปเลย ไม่พูดเรื่องราวอะไร เราก็ไม่รู้ข้อมูล เราก็อยู่กับหลวงตาหลวงตาก็อยู่เป็นเพื่อนสามวันพอวันที่สี่ท่านก็ลงมาอยู่ข้างล่างเอาเราก็คิดสวยแล้วทีนี้ <laughs> จะอยู่ไงวะทีนี้ <laughs> มันก็ไม่ไม่เชิงว่าอยู่คนเดียวหรอกก็มี มีโยมมีพระอยู่ด้วย มีพระอยู่ด้วยรูปนึง พระบวชใหม่แหละกับโยมที่มาจากศรีสะเกษ คอยขับรถให้ ก็มีพ่อใหญ่ใบขึ้นมารับ รับไปบิณฑบาตตอนเช้า ช่วงนั้นมันอยู่ยากอยู่ยากมากคนครูบาก็ไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนในพื้นที่ เนาะอยู่ยาก มันมีหลายเรื่อง บางคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเออมันอยู่เพราะอยู่ยากเพราะอะไร ทั้งเรื่อง เรื่องชาวบ้านเขาก็ไม่อยากให้พระมาอยู่ที่นี่นะเขาจริงๆเขาไม่อยากให้พระมาอยู่นี่ เขา เขาอะไรอ่ะหนึ่งเรื่องไม้ เรื่องที่เรื่องทางเงี้ย มันเหมือนเรามาขวาง ขวางการทำมาหากินเขาบางทีเขาก็ ตัดไม้เผาถ่านมั่งต้นไม้พยุงก็เยอะแถวนี้ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นพระลานหิน เขต เขตวัดยังมาไม่ถึงตรงนี้หรอก เพราะว่า มันมีแค่เขตวัดเราเขตแค่ถึง กุฏจานทุยแค่นั้นสิ่งตอนที่ครูบามาใหม่ๆครูบา เดินเลาะดูถึงแค่นั้นไม่กล้ามาถึงตรงนี้ เพราะว่ามันไกลไกลมันรู้ความรู้สึกว่ามันไกลมากนะที่เราเดินมาถึงตรงนี้ แต่ว่าณตอนนี้ตรงนี้มันก็เป็น ศาลาสร้างศาลาขึ้นมา ทำเป็นที่เผาศพ ฌาปนกิจ เมื่อ สองปีที่แล้วมั้ง ทีมงานครูบาปูทำ ศพแรกครูบาจำได้ก็ หลวงพ่อสุเมธหลวงพ่อสุเมธพ่ออาจารย์ตะวันนะตอนยังตอนนั้นศาลาสามหลังยังไม่สร้าง พระชีก็ยังไม่เยอะหรอกก็น่าจะประมาณพระร้อยกว่าแม่ชีก็น่าจะไม่ถึงสองร้อยหรอกมั้งเนาะ เมื่อสองสามปีก่อนตอนนั้น ยังไม่สร้างศาลาตรงนี้ เขาก็ทำแค่ ทำเป็น ก่ออิฐเป็นเชิงตะกอนขึ้นมา แค่นั้น น่าจะใช้งานได้ หลายหลายคนแล้วแหละนะได้ใช้งาน ศาลาของเราดิ อืม แม่ชีหลวงตาว่าไงนะแม่ชีสองพระหนึ่งใช่ไหม เอออันนี้พระ ครั้งก่อนแม่ชีใช่ไหม เออครั้งนี้ก็พระเนาะแต่ว่าครั้งต่อไปแม่ชีต้องสองแล้วแหละ <laughs> นะถ้าเป็นหลวงตาพูด <laughs> มันค่อย balance กันแม่ชีเยอะกว่าพระอืม <coughs> เอาไม่มีอะไรจะถามไหม <coughs> เอาแม่ชีก็ถามได้นะ อืม ถ้าเรื่องเรื่องภาวนานี่ต้องไปถามครูบาทุยอาจารย์ทุยนะท่านจะพูดเรื่องสภาวะเก่งครูบา ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกก็พูดไปตามภาษาเฉยๆหรอก เอ่อครูบาฉายครูบาทุยแม่ชีเจิ้นอย่างเงี้ย หลวงตาครูบาปูอาจารย์แดงเนี่ยเออ นั่นแหละครูบาก็เป็น อ่าตัวสำรองแล้วกันนะ <laughs> จะให้ตัวจริงเข้ามามามาตอบคำถามเอาใครมีคำถามอะไรเรื่องการติดขัดภาวนาหรือก็ถามได้นะแต่ครูบาจะตอบหรือไม่ตอบก็อีกเรื่องนึงหรือว่าจะตอบตรงคำถามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออ <laughs> เอามีไหม
อย่างนี้เนาะ คำถามค่ะครูบา เหตุใดโบราณจึงถือว่าเบญจเพส
อืม
มีเคราะห์คะ
โอ้ยก็ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อืม คำว่าเบญจเพสอะไรเบญจเพสหมายถึงว่าอายุครบยี่สิบห้าใช่ไหม
ทำไม ค่ะ
แต่ก่อนครูบาก็เชื่ออย่างนั้นนะ เชื่อเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เหมือนเป็นช่วง ดวงตกหรือว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะ แม่ก็ มันก็มีเรื่องมีราวนะแม่แม่ก็พาไป ไปที่วัดแห่งหนึ่งแถวบ้านแหละก็ไปอาบน้ำมนต์ทั้งไปนอนในโลงศพแล้วก็อะไรอ่ะไปทำบางสกุลเป็นบางสกุลตายแหละ เออเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ามันทำแล้วมันสบายใจไง สิ่งมันทำแล้วสบายใจเราเหมือนเราว่าเรา เราเสียเคราะห์ไปแล้วอ่ะ ในความรู้สึกของเรา เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเคราะห์แล้วใช่ไหมเออ เราไปบางสกุลบางสกุลเป็นบางสกุลตายแล้วก็ไปนอนในโรงไปอาบน้ำมนต์โอ้ตอนนั้นเหมือนรู้สึกสบายใจ เออ เออไม่อ่าพลาดเคราะห์พลาดอะไรไม่ไม่มีแล้วในตอนนั้นอ่ะมันมันเป็นที่จิตใจกำลังใจเรามากกว่าเนาะ ถามว่าไอ้เบญจเพสอะไรนะถามว่าอะไรนะ
ทำไมทำไมถึงเชื่อว่าเบญจเพสต้องมีเคราะห์
<laughs> มันมันเป็นความเชื่อไงก็ถามว่าความเชื่อเออมันเป็นความเชื่อถ้ามันเชื่อจริงๆมันก็จะเป็น เป็นอย่างที่ในสิ่งที่เราเชื่อเชื่อว่า เบญจเพสมันจะมีเหตุเพศภัยไม่ดีอย่างเงี้ย เราทำไมเราไม่ออกจากความเชื่อตรงนั้นน่ะ คนที่เพิ่งเกิดเกิดมาลืมตาดูโลก ยังไม่ถึงวัน ยังไม่ถึงเดือน เขาตายเสียชีวิตก่อน ในท้องก็มีจริงไหม เออไม่เกี่ยวกับเบญจเพสหรอกมันมันตายได้ทุกเพศแหละตายได้ทุกวัย แต่มันมันเป็นความเชื่อไม่รู้ใครเป็นคนสร้างความเชื่อตัวนี้มาเนาะ อ่า เราจะทำยังไงเราถึงจะออกจากความเชื่อตัวนี้ได้ล่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้ออกจากความเชื่อไปเหรอเออ ให้มาอยู่กับความจริงไงความเป็นจริง ความเป็นจริงคืออะไรอ่ะความเป็นจริงก็นั่นแหละ เห็นสิ่งต่างๆ เอ่อ โดยโดยที่เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว อืมอย่างเอ่อ เรา เจริญสตินี่แหละเจริญสติเพื่อให้เกิดปัญญา อืมเจริญสติก็มีอะไรมั่งอ่ะสติปัฏฐานสี่ ก็มีกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมกายก็นั่นแหละ ก็มีกายหยาบกายละเอียด กายหยาบก็ ธาตุสี่เนี่ยเรานี่แหละดินน้ำลมไฟเนาะ ส่วนกายกายละเอียดก็ลมหายใจเรานี่แหละ การรู้กายที่ดีที่สุดก็คือการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรานี่แหละนะเพราะว่าทุกคนเราก็หายใจ ตลอดทั้งวันนะไม่มีใครหยุดหายใจนะ เออถ้าหยุดหายใจก็มีแต่หลวงพ่อวิชัยเนาะตอนนี้เนาะ เออตอนนี้ทุกคนหายใจได้ ทุกคนเออ ฉะนั้นเรารู้สึกตัวตอนไหนเราก็ปฏิบัติภาวนาตอนนั้นแหละ ถ้าเราเผลอไปคิดแสดงว่าเรา หลงไปกับความคิดให้กลับมาอยู่กับลม มันคิดก็รู้ว่ามันคิด เราก็รู้ลมเข้าลมออกเราเออคิดมันคิดทั้งวันอยู่แล้วแหละ เออเพราะว่าคนเรามันก็มีสมองนะ นอกจากจะไปกินยากล่อมประสาท <laughs> นอนหลับไปนอนหลับขนาดนอนหลับก็ยังฝันเนาะจริงไหม เออ <coughs> มันคิดดีเราก็รู้คิดชั่วมันก็รู้คิดกุศลก็รู้คิด อกุศลเราก็รู้ เรา เราไม่ไป ขัดแย้งเราคอยตามมัน ถ้าเราเข้าไปเป็นมัน เราจะเกิดเป็นเวทนาสุขทุกข์ทันทีเนาะ คิดดีมันก็เพลินไปสุขไปคิดไม่ดีมันก็ทุกข์นั่นแหละ เป็นเรื่องจริงปกติให้สังเกตดู เนาะเนาะมีคำถามบ่ อืมจากที่เราอะ ว่า เขาเกินชั่วโมงว่าเราแหละ
ครูบาคะแล้วความเชื่อว่าตายแล้วฟื้นล่ะคะครูบาอย่างกับศพหลวงพ่อสุวิชัยก็เหมือนกันมีแม่ชีบอกว่า
ฮะ
แน่ใจได้ยังไงว่าท่านตายแล้วท่านอาจจะตายแล้วฟื้นก็ได้ค่ะ
เอาก็ลองดูก็มานอนเฝ้าทั้งคืนก็ได้เนี่ยเปิดโลงไว้นี่แล้วก็ถอดปลั๊กออก แต่ว่าแช่แข็งขนาดนี้คงไม่ฟื้นแล้วแหละ <laughs> เนาะยิ่งกว่าช่องฟิตอยู่มั้งตรงนี้ใช่ไหมหลวงพ่อเขียว เคยเข้าไปนอนยัง ยังเนาะโอ้ <laughs> เออ ตายแล้วฟื้นครูบาก็เคยได้ยินนะ แต่ยังยังไม่เห็นกับตาตายแล้วฟื้นเนี่ยมันอืมอาจจะเป็นอ่าสภาวะของร่างกายที่ ครูบาก็อธิบายไม่ถูกหรอกต้องอธิบายด้วยทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย เอาคำถามต่อไป <laughs> เออ
ทำไมขึ้นต้นบทสวดมนต์ต้องตั้งนะโมสามจบทุกครั้งคะ
อืมแต่นะโมตัสสะภะคะวะโตใช่ไหมสามครั้ง นะโมก็ว่านอบน้อม ขอนอบน้อมต่อ เอ่อพระพุทธ ขอนอบน้อมต่อพระธรรมขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์ มันเป็นการแสดงความนอบน้อมอย่างหนึ่งแหละ เนาะ โอเคไหม อ่า ไปผ่าน
ตอนนี้ยังมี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 การจัด งานศพให้สัตว์นะคะครูบาครูบาคิดว่าการจัดงานศพให้สัตว์เนี่ยมีความเหมาะสมในทางพระพุทธศาสนาไหมคะ
หืม โอ้ มันจัดยังไงจัดงานศพให้สัตว์สัตว์ก็ตายไปแล้วเลย จัดให้คนก็พอแรงแล้วยังไม่จัดให้สัตว์อีกหืม สัตว์ก็คือสัตว์ดิ อืม เวลาเราฆ่าปูฆ่าปลา อ่าฆ่าวัวฆ่าควายทำไมไม่จัดงานศพให้มันมั่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ตัวเองยึดสิ่งที่ตัวเองรักอย่างหมาอย่างเงี้ย ยึดมากๆก็บางทีก็รักยิ่งกว่าลูกก็มีแมวอย่างเงี้ยจริงไหมใครเคยเป็นไหมล่ะ เออ ลองคิดดูเวลามันป่วยเดี๋ยวไปรักษาหาหมอแต่ละทีโอ้ค่าอยู่ค่ายาแพงกว่าคนอีก หมดไปเป็นหมื่นบางคนหมดไปเป็นแสนนู่นนะ เออเลี้ยงหมา อืมครูบาก็เลี้ยงเหมือนกันนะตอนนี้เลิกแล้ว <laughs> หลวงตาบ่นให้บ่อยตอนนี้ <laughs> เลิกเลี้ยงแล้ว <laughs> ก็เหลือแต่ไอ้โบ้ตัวเดียว ไปอยู่กับพระอาจารย์แดง <coughs> ฮะ เอาคำถามต่อไป <laughs> รีบๆจบ <laughs>
อันนี้คือเวลาที่ภรรยาท้องอะค่ะครูบาเวลาภรรยาท้องแก่เนี่ย
อืม
สามีก็ไปทำผิดศีลนอกใจภรรยา
อืม
และชีวิตก็เจออุปสรรคทำอะไรไม่ขึ้นไม่เจริญอันนี้มันเกี่ยวเนื่องกับการนอกใจภรรยาท้องแก่ไหมคะ
อืมมันก็เกี่ยวอ่ะเพราะว่ามันผิดศีลไง อืม เพราะผิดศีล นั่นแหละทำอะไรก็ไม่เจริญ อืม ไม่ว่าอะไร ทั้งนั้นแหละ เออศีลห้าเนี่ย ยิ่งเอ่อเรื่องประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ย ส่วนมากก็ มันก็ เป็นเรื่องของสัตว์โลกเนาะบางคนมันก็มากๆในกาม เขาก็ต้องหาหนึ่งไม่พอไม่พอเอาสองเอาสามอย่างเงี้ย อืม มันเป็นกรรมของเขาครูบาก็พูดอะไรเยอะไม่ได้หรอก อืมแล้วแต่เขาจะรับผลยังไง ส่วนมันจะเป็นวิบาก อ่าตั้งแต่ต้น ต้นเหตุหรือปลายเหตุนั่นแหละครูบาไม่อาจรู้ได้ แต่ว่าเขาต้องรับได้รับผลแน่นอน ถึงเวลานั้นเขาจะรับยอมรับหรือว่า ไม่ยอมรับมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเขายอมรับสิ่งที่เขาทำได้เขาก็จะทุกข์น้อยลงถ้าเขาไม่ยอมรับเขาก็อาจจะทุกข์มาก เสียสติ อาจจะถึงขั้น วิปลาส ฆ่าตัวตาย เสีย ทั้งคนรัก และ เสียทั้งทรัพย์สิน ได้หลายอย่างเนาะ <coughs> เนาะ <laughs>
ดีเนาะจ้ะ
ไม่รู้พูดอะไรเนาะ <laughs> ฟัง ฟังได้ก็ฟังได้ไม่ชีฟังไม่ได้ก็ต้องทนฟังหน่อยเดี๋ยวก็จบแล้ว
อืม ครูบา ครูบาคะอย่างกับอย่างกับเมื่อเช้าเนี้ยค่ะที่
<laughs> ฮะ
หลวงพ่อสุสุวิชัยท่านแบบ สำลักอาหารนะคะแล้ว
อืม
แล้วท่านนิ่งไป แล้วในระหว่างที่ท่านสำลักอาหารนะถ้าเกิดว่าท่านท่านจิตท่านดับลงขณะนั้นนะคะ เขาเรียกว่าจะมีสติไหมคะหรือว่าตายแบบไหนคะตายแบบนั้นนะคะ
อืม อ๋อตายแบบแซ่บๆเหรอ <laughs> ถ้าถ้าใครอยากตายแบบแซ่บๆ
ค่ะ
<laughs> เหมือนท่านก็ <laughs> ตายตอนกินข้าวเนาะ <laughs> อืมครูบาก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจิตท่านเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าท่าน ถ้าท่านไปตอนที่ว่าท่านไม่ได้ยึดกับสิ่งใดแล้วก็ท่านก็ไป สู่ภพภูมิอย่างเอ่อสุคติแหละเพราะว่าไม่มีสิ่งยึด เพราะสังเกตว่าคนไหนที่กรรมทำกรรมมาเยอะอย่างเงี้ยอย่างพวกฆ่าสัตว์ อ่าหรือว่า ชอบทำร้ายอ่าร่างกายคนอื่นอย่างเงี้ย อ่าหรือว่าพวก อ่าเลี้ยงไก่ชนอย่างเงี้ย ตอนตายก็จะทุรนทุรายไหม แต่ครูบาก็ตอนเป็นเด็กก็เคยเคยเห็นนะเคยได้ยิน อืมบ้านข้างๆนะ ก่อนตายเขาก็เสียงร้องโหยหวนเหมือนกันนะร้องเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เหมือนหมูถูกเชือดอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็มีส่วนนะ ครูบาว่าเออมัน กรรมมันก็ มันก็เป็นเรื่อง เรื่องละเอียดอ่อนนะ เราไม่อาจรู้กรรมคนอื่นได้หรอกให้เราสังเกตดูกรรมตัวเองนี่แหละกรรมปัจจุบันเรา ดีกว่าเนาะสังเกตตัวเราดีกว่า กรรมในอดีตมัน เราแก้ไขไม่ได้ แต่เราแก้ไขปัจจุบันได้ เพื่อการก้าวไปสู่อนาคตอนาคตก็ยังมาไม่ถึงมันก็เป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้นแหละเรื่องอนาคต ส่วนเรื่องอดีตมันเป็นเรื่องของความจำ หรือว่าตัวสัญญานี่แหละ เราทุกข์อยู่สองอย่างนี่แหละทุกข์กับอนาคตกับเอาสัญญาความจำ กลับมาทุกข์ เนาะ ฉะนั้นให้เราอยู่กับปัจจุบันก็คืออยู่กับ ลมหายใจเรานี่แหละเนาะ วันไหนมันกลับไปคิดก็ดึงเข้ากับ ดึงเข้ากับดึงมาสู่ลมหายใจเนาะ มันคิดก็ปล่อยมันคิดไปไม่ต้องไป ไปไปรำคาญมันไม่ต้องไปนั่นมันแล้วก็เออให้มันรู้ว่ามันคิด เราก็รีบกลับมาดูลม รู้ลมเข้าลมออกของเรานี่แหละ เนาะครูบาก็อยู่อยู่อยู่แบบนี้แหละถ้ามันคิดก็กลับมาอยู่กับลม เราไม่ได้ไปสร้างเวทนาลมเพิ่ม ให้มันเป็นแค่ความคิดอย่าให้มันเกิดเป็นเป็นขั้นเวทนา เนาะถ้าปรุงสุขมันก็หลงไปกับสุขถ้าทุกข์เราก็เกิดเป็นเวทนา ทุกข์ยิ่งทุกข์ มันก็ยิ่งคิดซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละ เคยสังเกตไหมเวลา เราคิดเรื่องอะไรไม่ดีเรื่องกังวลเนี่ยมันจะคิดอยู่เรื่องเดียวทั้งวันเลยนั่นแหละเราจะหาวิธีออกจาก ความคิดตัวนี้อย่างไร ถ้าเราไม่ฝึกเจริญสติเจริญปัญญาให้มันพัฒนาขึ้นเนาะให้มันรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกตัวเองในแต่ละวันเนาะ เออเราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นหรอก คนอื่นเขาจะ ดีจะชั่ว เราก็ไม่ได้ดีได้ชั่วไปกับเขาเนาะเราไม่ได้ไม่ได้มีผลเสีย หรือว่าผล ผลได้ผลเสียอะไรกับเขา เราอยู่กับ อ่านี่แหละอยู่กับตัวตัวเองนี่แหละต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันไป อืมอืมใครทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยเออหรือไม่ทำเลยก็ อย่าไปสร้างความรำคาญความวุ่นวายให้อ่าหมู่หมู่เพื่อนเขาเนาะ ถึงเราไม่ได้เป็นผู้สร้างก็อย่าไปเป็นผู้ทำลายเนาะ เนาะเราไม่ทำความสะอาดก็อย่าไปสร้างความสกสกปรกเนาะนะลิ้นพันกันแล้ว <laughs> ลิ้นเริ่มแข็งแล้ว เอาคำถามต่อไป ครึ่งชั่วโมงยัง พอแล้วมั้ง
อีกสองนาทีค่ะ
เออ โอเค อีกคำถามหนึ่ง พอแล้ว เดี๋ยวให้หลวงพ่อเขียวมาไล่แทน <laughs> ดีไหม
คำถามนะคะครูบาบอกว่าพี่สาวไม่สามารถจะมีลูกได้จึงจัดหาภรรยาน้อยมาให้สามีเพื่อจะได้มีทายาทสืบสกุลทำอย่างนี้ผิดศีลข้อกาเมไหมคะ
เออ เอา แล้วเรายินยอมให้เขาทำงั้นเหรอ อืม เราอยากได้ลูกแค่แค่อยาก หรือว่า ยังไง อืม มันก็ต้องผิดดิ เพราะว่า เราก็ สามีเราก็มีคู่ครองอยู่แล้ว มันก็มีหลายอย่างนี่ อยากได้ลูกหรือว่าอะไร งั้นก็เราไป อ่า ไปทำอะไรอะ เด็กหลอดแก้วเหรอ หรือไปขอลูก คนอื่นเขามาเลี้ยงก็ได้นี่ เนาะ ไม่ถึงต้องขั้นทำขนาดนั้นหรอก ครูบาว่าเนาะ มันก็ไม่ดีหรอก ครูบาก็ไม่สนับสนุนหรอกนะ ถ้าจะพูดว่าดีก็ไม่ได้อีกแล้ว พูดว่าไม่ดีก็ไม่ได้เนาะ แต่ครูบาว่ามัน ไม่สมควรเนาะ เอาอีกให้อีกคำถามหนึ่งเอา <laughs> ตอบ ตอบไม่ ตอบไม่ชัดเท่าไหร่ เอาคำถามใหม่
พระอาจารย์ครับกำลังเห็นจิตแล้วแต่เห็นไม่แล้วผมไปสังเกตมันแล้วมันหายไปควรทำอย่างไรดีครับถึงจะได้เห็น
ฮะ เห็น
ค่ะ
อะไรนะ ถามใหม่ดิ
เขาบอกว่าเขากำลังเห็นจิตแล้วแต่เอ่อผมสังเกตมันแล้วมันหายไปควรทำยังไงดีครับจะได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ก็ไม่ต้องไปอยากเห็นมาหรอก เห็นจิตเห็นอะไรล่ะ ก็เห็นความคิดตัวเองนี่แหละ อืม มันเห็นความคิด เห็นว่ามันคิดไหม เออ เห็นว่ามันไม่คิด นั่นแหละ มันก็มีอยู่สองอย่าง มันไม่คิดดีก็คิดชั่วแหละ หรือว่าไม่คิดยังไง เห็นจิตอะ ต้องถามว่าถามก่อนว่าจิตคืออะไร เนาะ จิตมันก็คือความคิดนี่แหละ ความรู้สึกนึกคิด เนาะ อืม ตัวเฉยๆ มันก็จิตเหมือนกันนะ เออ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ไม่รู้จิตนะ มันเฉยก็ต้องรู้ว่ามันเฉยนะ รู้ว่างก็รู้ว่ามันว่างนะ เออ มันเป็นอาการ เขาเรียกอาการ อาการเฉย อืม นั่นแหละ เอา แค่นี้แหละมั้ง พอแล้วแหละ เอาไว้พรุ่งนี้เนาะ <laughs>